ทักทายเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะทางเพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับ วันนี้เราสัญจรมานะครับที่สนามเพชรเกษม68นะครับ ฝั่งที่หันหลังนะครับเป็น นักตะกร้อค่ายน้องใหม่นะครับฝั่งที่หันหลังก็เป็นเสื้อเหลืองนะครับเป็นน้องท๊อปนะครับ ส่วนเสื้อขาวนี่ก็เป็นทางด้านของน้องเบียร์นะครับ จากค่ายเพชรเกษม102นะครับหรือว่าค่ายคำหวานนะครับส่วนฝั่งโน้นนะครับเป็นทางด้านของน้องเมย์พระราม2นะครับจับคู่กับทางด้านของน้องแบงค์หัวระเบิดนะครับหรือว่าน้องแบงค์ปีศาจตะกร้อนะครับ เสิร์ฟแปรได้หมดทุกคนนะครับแลกข้ามเขียวนะครับระหว่างน้องแบงค์กับทางด้านของน้องท๊อปนะครับเกม12แต้มไม่มีเดียวนะครับ คนนี้นะครับชิงรางวัลอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับ มาดูนะครับตะกร้อนะครับไม่ใช่เหลี่ยมถนัดของน้องแบงค์นะครับจะผ่านค่ายน้องใหม่ไปได้ไหมนะครับสำหรับค่ายคำหวานนะครับน้องท๊อปนี่เป็นนักตะกร้อที่เตะเต็มรอบได้ดีนะครับแต่ว่ามาวันนี้โดนล็อกเหลี่ยมนะครับให้ข้ามเขียวเท่านั้นนะครับน้องแบงค์ก็เหมือนกันนะครับเป็นนักตะกร้อที่ใช้หัวได้ดีนะครับอาวุธถนัดของเขาก็คือข้ามหัวเลยนะครับแต่ว่ามันวันนี้นะครับก็เป็นการล็อกเหลี่ยมตัวเองเหมือนกันนะสำหรับน้องแบงค์นะครับมาข้ามเขียวหรือข้ามขานะครับมาดูนะครับว่าใครนะฮะจะมีความชัวร์นั้นกว่ากันนะครับพูดถึงความเป็นมืออาชีพนะครับ ข้ามขาถนัดก็เป็นฝั่งที่หันหลังนะครับจะถนัดข้ามขากว่านะครับแต่ว่าความนิ่งประสบการณ์นะครับต้องอยู่ฝั่งโน้นแน่นอนนะครับทางด้านน้องเมย์กับน้องแบงค์นะครับ ตอนนี้เกมนะครับเริ่มต้นมาฝั่งที่หันหลังขึ้นนำไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมดูสกอร์ก่อนนะครับว่ายังไงนะ แต้ม3-1นะครับเข้ามาก็พูดคุยทักทายกันได้นะสำหรับแฟนเพจทุกท่านนะครับแจ้งความชัดเจนเข้ามานะว่าสัญญาณภาพและเสียงเป็นยังไงนะครับ1-3นะเมย์ตัดหยอดมาอุ้ยตักหลังเท้าไม่ขึ้นนะฮะสกอร์ขยับไล่จี้มาเป็น2-3แล้วนะครับลงไปนี่นะเสือฝั่งนี้จะดูดีกว่านะครับเพราะว่าถนัดข้ามขาเยอะกว่าฝั่งโน้นนะครับน้องแบงค์นะครับนานๆจะเห็นแกมาเตะเหลี่ยมนี้ครั้งหนึ่งนะครับ2-3เสิร์ฟมานะครับน้องเบียร์ไหลไปน้องท๊อปปาดหยอดหน้าเนตนะครับ น้องเมย์ก็จะอาศัยนะเกมเสิร์ฟของตัวเองนะป่วนฝั่งนี้ได้นะครับ3-2นะเสิร์ฟไปกระแทกตรงหัวเมย์นะฮะไหลมาต่ำแบงค์หัวระเบิดนะครับ บาดหยอดลูกนี้ไม่ข้ามนะครับ ได้แต้มแล้วนะครับเป็น4-3 ติ4-2นะครับ ครับผมสวัสดีแอดมินเอกนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับแอดมีเหลี่ยมไหมครับวันนี้มีนะครับวันนี้ผมมีเหลี่ยมติดกับพี่ชัยเชียงกงนะครับพี่ชัยเชียงกงนี่กับทางด้านของน้องโต้งเมืองเลยนะครับส่วนแอดมินนะครับมีเตะคู่กับน้องตั้มทีมงานภูพานนะครับเสิร์ฟผมแลกเสิร์ฟนะครับผมเสิร์ฟแปรนะครับส่วนพี่ชัยเชียงกงนี่เสิร์ฟหลังเท้านะครับข้ามฟรีสไตล์ได้ทุกคนนะครับ มาดูเกมนี้ก่อนนะครับ5-2นะครับแบงค์หัวระเบิดกระโดดถีบไม่ถึงนะครับทางด้านน้องเบียร์ นะฮะฟาวนะครับ เป็นฝั่งทางด้านของน้องเบียร์กับน้องท๊อปนะฮะได้แต้มนะเป็น6-2นะครับนี่นะครับ ความนะครับไม่ใช่ ลูกถนัดของตัวเองนะครับทำให้เล่นลำบากนะสำหรับน้องแบงค์นะครับ ลูกตามลูกเวอร์แล้วก็ลูกแก้ไขนี่จะทำยากกว่านะครับ6-2แล้วนะครับค่ายคำหวานได้แต้มนำห่างนะครับครึ่งทางแล้วนะครับเปลี่ยนฝั่งไปอยู่ฝั่งโน้นนะส่วนเมย์กับแบงค์มาอยู่ฝั่งนี้นะ6-2แล้วตัดหยอดมาหาน้องเมย์นะ1-2ไหลไปนะแบงค์หัวระเบิด ปาดไปตีเกี่ยวนะครับแต่ว่าตักหลังเท้าข้ามมาเสียนะครับ ข้ามได้เฉพาะเขียวเท่านั้นนะครับตัวชงนี้ยกล้นลูกที่2นะครับ แอดมีเมียกี่คนอ๋อโหนะ นะ <laughs> มาถามถึงเมียมีคนเดียวนะครับ หยอดหน้า ซ้ายนะครับน้องเบียร์ไหลมาจ่อหัวเน็ตโอ้นะฮะกระโดดปาดเฉือนๆลงนะครับ สนามไหนครับแอดสนามเพชรเกษม68นะครับสัญจรมานะครับ6-2นะครับตัดหยอดมาหน้าเนนะน้องแบงค์เปิดเมไหลซ้ายเข้าไปลูกนี้ปาด นะน้ำหนักนี่ยังไม่แรงนะครับแต่ว่าฝั่งโน้นเกมเกี่ยวนี่ก็จะมีน้อยหน่อยนะครับ ถูๆไทยๆก็พอได้นะครับถ้าข้ามชัวร์หน่อยนะสำหรับฝั่งนี้นะครับ แต้ม2-6นะครับเมนะครับเสิร์ฟไล่หน้าซ้ายเปิดหลุดนะฮะสำหรับน้องเบียร์นะครับได้แต้มขยับมาเป็น3-6นะครับเหลือ3แต้มทันนะครับ3-6แล้วนะครับเมนะครับไปที่เดิมนะครับ น้องเบียร์ไหลมาลูกนี้ ปาดเต็มรอบนะครับไม่ข้ามนะครับลูกถนัดก็คือลูกกระโดดม้วนนะครับเตะนะครับสำหรับน้องท๊อปนะครับ แต้ม4-6นะครับเหลือ2แต้มทันแล้วนะครับเมย์อาศัยลูกเสิร์ฟตัวเองกินนะครับไปแล้วไปไหนนะฮะแต่ว่าไหลมาหน้านี้ได้นะโอ้โหนะครับมาจ่ออย่างนี้นะครับเล่นง่ายๆนะครับกระโดด ถีบลงนะครับ เปลี่ยนเป็นฝั่งทางด้านเพชรเกษม102ได้เสิร์ฟนะครับค่ายคำหวานนะครับ6-4นะครับน้องท๊อปนะปั่นมาช่องกลางน้องแบงค์ต้องลากเล่นเอง ลูกนี้ปาดกายภาพโอ้โหแล้วถึงกับชูกำปั้นมั่นใจตัวเองนะโอ้โหนะฮะ นานๆจะทำได้นะครับลูกคำขาของตัวเองนะสำหรับน้องแบงค์นะครับ ข้ามอย่างทุลักทุเลนะ4-6นะครับ เมย์พระราม2นะครับเปิดตัดไปหาน้องเบียร์ไหลมา ตรงนี้ปาดยัดตัวเลยนะครับ แชร์เข้ากลุ่มคนตาบอดแล้วครับนะครับนะจัดไปนะครับคนตาบอดก็ฟังเสียงได้นะครับ6-4นะครับน้องท๊อปนะครับกระแทกมาหาน้องแบงค์นะครับ เมย์พระราม2ไหลลูกห่างปาดยาวไป เกี่ยวได้ไหม เขียวยาวมาโอ้โหนะยังเขียวได้อยู่นะฮะกลางสนามนะครับแบงค์ซ้ำอีกทีนึงแต่หยอดติดหลังเท้าโดนไหมลูกนี้น้องท๊อปแตะหยอดคืนไปนะครับได้แต้มนะครับ เป็น7-4นะครับความคล่องตัวนี่พูดถึงนะครับ ฝั่งนู้นนะฮะน้องท๊อปนี่จะมีความเป็นมืออาชีพกว่านะครับถนัดลากเดี่ยวด้วยนะครับแอดมินก็เคยเตะ มาแล้วนะครับเตะกับฝั่งโน้นนะครับ แพ้นะฮะแอดมินแพ้นะกับน้องตั้มนะครับ ถือว่าเขาก็เล่นดีนะครับใช้ได้เลยนะครับ ได้อีกหนึ่งแต้มนะเสิร์ฟมาเข้าหน้าซ้ายฝั่งถนัดนะครับเมย์พระราม2นี่แตกนะครับ8-4นะครับ เสิร์ฟปั่นเข้าหน้าซ้ายน้องแบงค์นะครับยังเปิดได้อยู่เมย์ไหลไปลูกนี้นะฮะปาดไม่เหลือนะครับ ไม่ใสนะครับเหลี่ยมนะครับ เคยแพ้มาแล้วนะครับแพ้ทางด้านของพี่ชัยกับน้องโต้งมานะครับ ก็ขอแก้มือนะเป็นเหลี่ยมแก้มือนะครับ ปาดมา เมย์นะครับเข้าข้างไม่ถนัดนะครับเมย์เนี่ยถนัดซ้ายนะครับซ้ายธรรมชาตินะครับ มาเข้าหน้าขวานี่ก็นะครับหมดสิทธิ์เหมือนกันนะครับ8-4นะครับ ปั่นมาหน้าซ้ายเนี่ยใช้ซ้ายธรรมชาตินะครับไหลไปลูกนี้สวยนะครับปาดจ่อๆไม่เหลือนะครับ ตามหลังอยู่1ช่วงตัวนะครับดูว่าจะตามทันไหมนะครับ4-8ตัดหยอดไปลูกนี้นะน้องท๊อปเปิดน้องเบียร์ยกไหลมา ปัดเล่นทางนะครับนี่นะครับรู้จุดบอดของน้องเมย์นะครับรู้ว่าทางด้านน้องเมย์นี่ไม่ถนัดขวานะครับก็เลยถีบเข้าหน้าขวาซะเลยนะครับ8-4นะครับท๊อปนะครับปั่นมาหาน้องแบงค์นะเปิดหัวเมย์ไหลไปลูกนี้ใช้ได้นะครับแต่ว่าติดเกี่ยวนะน้องท๊อปนะครับโยงมาปาดยาวๆนะฝานมาลูกนี้กายภาพนะฮะติดน้องเมย์ไหลเข้าไปสวยนะฮะไม่เหลือนะครับน้องแบงค์นี่ก็อาศัยว่าตัวเองนี่สูงนะครับใช้ความสูงให้เป็นประโยชน์นะครับ กระโดดเหยียบกระโดดไปหน้านิดนะครับ อยากลองเตะกับแอดจังว่าจะสู้แอดได้ไหมอีใครเนาะคุณโอ๊ตหม้อแล้วไงครับนะฮะ ไม่รู้จักนะครับใครเอ่ย โอ้นะปาดดีนะสำหรับน้องท๊อปนะครับ แต้ม8-4นะครับ เสือมานะครับ เมไหลไปแบงค์นะครับ ถีบยัดตัวเสียนะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมใหม่ด้วยนะครับทางเพจตะกร้อไฟเตอร์ของเรานะครับยินดีต้อนรับนะครับ4-8นะครับเมนะฮะเสือกระแทกไล่เส้นหน้าซ้าย น้องเบียร์ไหลมานะครับน้องท๊อปปาดมาติดเกี่ยวน้องแบงค์แล้วนะฮะเมไหลลูกต่ำนะครับแบงค์กระโดดปาดไม่ทันนะครับ บางวัวภาพและเสียงชัดเจนครับนะฮะคุณวินาวัฒน์นะครับเข้ามารับชมแจ้งความชัดเจนเข้ามาก็ขอบคุณด้วยนะครับที่แจ้งให้รับทราบนะครับสัญญาณภาพนะครับ แต้ม8-4นะครับน้องท๊อป เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นฝั่งทางด้านของ ทีมงานปีศาจนะครับ4-8เสิร์ฟ จี้ซ้ายอย่างเดียวเลยนะช่วงนี้นะครับซ้ายนี่มีหลุดนะสำหรับทางด้านของน้องเบียร์ตักหลังเท้าข้ามไปเสียนะครับสำหรับตัวชงนะครับ นี่นะการแก้ไขลูกนันเน็ตนะครับ ทางด้านของน้องท๊อปนี่จะดูดีกว่านะครับเพราะว่าแกถนัดข้ามขานะครับ เสิร์ฟไล่เส้นมานะครับเมพระราม2ไหลไปลูกนี้สวยนะครับ โดดปาดจอลงนะครับ ชลบุรีชัดเจนครับผมนะครับคุณภูสิทธิ์นวลใสนะครับแจ้งความชัดเจนมานะครับ4-6เสิร์ฟ จีซ้ายอย่างเดียวเลยนะครับเสิร์ฟแม่นนะสำหรับน้องเมย์นะครับแต่ว่าฝั่งนู้นยังไม่หลุดนะครับสำหรับน้องเบียร์นะครับยกมาก็สวยด้วยนะครับ แต้มนะครับ8-4นะครับ เสิร์ฟจี้มาเหมือนกันนะครับโดนจี้คืนนะสำหรับน้องเมย์นะครับน้องแบงค์ปาดไปติดเกี่ยวน้องท๊อป ยกลากเล่นเองนะครับปาดยาวมานะครับแบงค์ยังได้อยู่นะครับเมย์ไหลให้อีกทีนึงโอ้ปาดติดตะข่ายนะครับ ได้อีกหนึ่งแต้มนะครับนี่นะครับความเป็นมืออาชีพนะครับฝั่งนี้นะครับไม่ใช่เหลี่ยมถนัดของตัวเองนะครับ9-4แล้วนะครับ เพชรบูรณ์ภาพชัดพี่นะครับคุณช่างน็อต สองสิงห์นะครับสายนักสู้นะครับแจ้งความชัดเจนเข้ามานะครับ โอ้นะกระโดดเวอร์นะครับ แอดกลับบ้านบอสงกรานต์นะฮะไม่ได้กลับนะครับก็อยู่แถวกรุงเทพนี้นะครับ ไม่ได้กลับนะครับถ้า สนามไหนเปิดนะครับเดี๋ยวแอดมินไปก็จะไลฟ์สดให้ดูนะครับสำหรับแฟนคอตะกร้อนะครับที่อยากจะรับชมนะครับก็เปิดการแจ้งเตือนไว้เลยนะครับเวลาผมไลฟ์สดจะได้เข้ามารับชมด้วยกันนะครับ กำเข้มพอสู้ได้บอแบงค์เมข้ามเขียวนะครับ ก็พอมีโอกาสที่จะสู้ได้นะครับสำหรับพี่กำราชสีห์นะครับ แต้ม9-5นะครับ เสิร์ฟมานะเจาะน้องแบงค์แล้วนะครับเมย์พระราม2ไหลไปถือว่าสวยนะครับ นี่นะถ้ายกจ่อหน้าเน้นให้ได้อย่างนี้ก็เล่นง่ายนะครับ ประเวศมืดๆครับไฟดับดับโหนะครับพี่ไปเยี่ยมนะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้ามารับชมนะครับ เสือไปนะฮะเปิดไม่ออกต้องลากเองสลับน้องท๊อปลูกห่างนะครับ ปาดไม่ข้ามนะได้แต้มแล้วนะสลับฝั่งทางด้านของ ทีมงานปีศาจตะกร้อนะครับเป็น6-9นะครับเหลือ3แต้มทันนะครับ
ไลฟ์สดคลิปละหมื่นไม่เอา ผมเอา50,000เองเอาที่หมื่น
6-9แล้วนะครับเหลือ3แต้มทันนะฮะมีนะครับเสิร์ฟเจาะไปหาน้องท๊อปนะครับ ลากเล่นนะครับ ปาดลงหน้าขวาอย่างเดียวเลยนะครับเข้าฝั่งไม่ถนัดน้องเมย์นะครับ ครับผมสวัสดีนะครับคุณหัวใจไม่ใช่ของเล่นนะครับเข้ามารับชมนะครับ ทักทายเข้ามานะครับ เสิร์ฟไม่ข้ามอีกแล้วนะสำหรับทางด้านของน้องท๊อปนะครับจะหยุดให้เขาตามไปถึงไหมนะฮะสำหรับฝั่งโน้นนะครับ แต้ม6-9นะครับเมย์นะครับ เสิร์ฟกระแทกไปหาน้องท๊อปนะครับเปิดหลุดจังหวะนี้ นะฮะกระโดดถีบไม่ถึงนะครับไล่มาอีก1แต้มเป็น7-9เหลือ2แต้มทันนะครับ ครับผมสวัสดีนะครับคุณสมพานผาเงินนะครับเข้ามารับชมทักทายเข้ามานะครับแต้ม7-9นะครับ เมย์นะไม่ข้ามนะครับฝั่งโน้นเสิร์ฟเสียนะครับช่วงท้ายเกมนะครับ ชิงเท่าไหร่ครับนะฮะคู่นี้ชิงอยู่ที่พี่เหลือเขาชิงอยู่เท่าไหร่นี่
ยังอยู่4,000 บาท นอกรายการ
ชิงอยู่ที่ 4,000 นะครับขออภัยนะผมแจ้งราคาไปผิดนะฮะ
เจ้าเตียนในรายการมาเลย ตีเลยชิโร่เสือบ่เป็น
ไผกับไผ
เจ้าบักตั้มคือเขาจะแหลกชิโร่ชิโร่มันเสือบ่เป็นเลย
ทั้งผุนผู้ใด
ก็บักเสียกล้ามขามเจ้าคือโกนแหม
ซีโร่ผู้ใด
ก็บักที่ตีเครื่องรอบกับเจ้ามือทีมแพ้เจ้า
ละ
เขาที่ขอแลกเสือแลกขามกับเจ้ามือเนี่ยแต่ว่ามันตีอะไรมันเสือบ่เป็น
ผู้ใดยกผู้ใดยก
เจ้าก็บักตั้มมือโกเขาก็บักเสียเหลี่ยมมือโก
บอสู้
บ่ไหว
เขาเจ้าหักขาออกแล้วบอสู้
หาขาคือว่างไง
บอเขาเจ้า ข่อยกับบ่มีลูกเสิร์ฟ
บางทีโลยังเสือบ่เป็น
ตั้มบ่เสิร์ฟบ่ได้กินเมื่อนั้นได้กินน้ำลูกเสิร์ฟตั้มเสิร์ฟฟิกเนสลูกสองลูกก็เสียชนะ
เอาเมื่อ
สู้บ่ได้สู้บ่ได้
นั้นถามเนี่ยบักชิโร่ได้เสือบอยู่ลูกบ่
บ่สู้บ่ได้
ชิโร่ที่
เอาละเข้าสู่เกมนะครับ ปาดฝานมานะครับแบงค์ตกใจนะครับนึกว่าเขาจะถีบยาวนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับเป็นฝั่งทางด้านของค่ายคำหวานได้เสิร์ฟนะครับ ยังนำอยู่นะครับ
เที่ยเนาะแล้วก็มาสู้
10-7นะครับ3แต้มนะครับ กระแทกหน้าซ้ายนะครับมีไหลไปน้องแบงค์นะครับกระโดดปาดไปดีนะครับ ฝั่งน้องเมย์น้องแบงค์ เป็นรองลูกทำใช่นะครับ ก็เป็นรองลูกทำแน่นอนนะครับเพราะว่าฝั่งทางด้านของน้องแบงค์นี่ถนัดข้ามหัวนะครับเป็นหัวอาชีพนะครับมาข้ามขาขนาดข้ามฟรีสไตล์ยังยากอยู่นะครับข้ามขานะครับอันนี้มาล็อกเหลี่ยมตัวเองด้วยนะครับล็อกเหลี่ยมแบบ ให้ข้าม แบบ ฝ่าเท้าด้วยนะครับก็เรียกว่าข้ามเขียวง่ายๆนะภาษาตะกร้อนะครับ ยิ่งไปกันใหญ่นะครับ นะครับ ฝั่งโน้นขาอาชีพอยู่แล้วนะครับกระโดดเตะกระโดดถีบนะครับความเป็นมืออาชีพฝั่งโน้นจะดูดีกว่านะครับ แต้ม10-7นะครับท๊อปนะครับปั่นมาหาน้องแบงค์นะเปิดเมย์ยังไล่ไปทันอยู่ลูกนี้เตะไปติดเกี่ยว ข้ามหลังเท้านะเสียนะครับ สู้หน่อยแอดนะฮะ สู้ไม่ได้นะครับเพราะว่าฝั่งนู้นเขาแน่นนะครับจะมายุให้ผมเตะผมไม่เตะนะเพราะว่าสู้ไปก็เป็นรองเขานะครับสู้เขายากนะครับก็ดูนะครับฝั่งโน้นนะครับจะให้ผมไปสู้นะครับไม่ได้นะฮะ โอ้นะพี่โทลี่ในมวยตะกร้อ จอมบูนะครับพี่โทลี่นี่เตะหมดผมก็ยอมรับอยู่นะครับแต่ว่าถ้าให้ผมไปเตะ <laughs> ผมเสียมวยผมไม่เตะนะแพ้นี่ก็โอ้นะ เดี๋ยวก็ เสียหมด <laughs> ถ้าแพ้แบบสูสีนี่ก็สู้นะครับแต่ว่าแพ้ขาดนี่ไม่สู้นะครับ แต่ก็ถ้าแพ้ก็ต้องให้แพ้แบบคาใจนะครับหรือว่าแพ้แบบ สูสีหน่อยนะครับห่างแค่แต้ม2แต้มนะครับหรือ3แต้มประมาณนี้นะครับถ้าห่างแบบขาดลอยอย่างเงี้ยมันก็สู้กันยากนะครับเพราะว่าพื้นเขาพื้นแน่นนี่ครับตัวยกจะให้เขาผมไปสู้ฝั่งโน้นนะครับผมไม่ใช่ตัวยกอาชีพด้วยนะครับจะให้ตั้มแลกข้ามกับเสื้อเหลืองนะครับผมไม่สู้นะครับ เสื้อขาวก็ยกดูดีกว่าผมนะครับ แต้ม10-7นะครับ น้องท๊อปนะฮะเสิร์ฟมานะครับมี ยังไหลไปลูก ต่ำนะครับแต่ว่ายังแก้ได้นะครับ นะถีบเล่นทางนะครับ โอ้ สู้จริงเงินเราสู้สู้ครับ <laughs> โอ้นะกองเชียร์ก็เชียร์มานะครับไม่ได้ <laughs> ไม่สู้นะ โอ้จะเชียร์ให้ผมสู้เลยนะครับสู้ผมไม่ใช่ตัวยกอาชีพนะครับต้องเป็นตั้มแม็กนะครับถึงจะพอสู้พอวัดกับฝั่งโน้นได้นะครับ ให้ผมลงไปยกเนี่ยผมไม่ใช่ตัวยกอาชีพนะครับยกไม่รู้จะไปไหนนะร้อยจริงๆนะ100 จุดนะครับ แต้มนะครับ10-7นะครับ12แต้มไม่มีเดียวนะครับ เสิร์ฟมานะครับ เมไหลไปสวยนะครับจังหวะนี้พลาดไม่ได้นะสำหรับน้องแบงค์นะครับยกไปจ่ออย่างนี้นะครับ
ถ้า3-2ข้ามหัวคนเล่นเพียบเลย
สนามไหนครับสนามเพชรเกษม68นะฮะให้แม็กยกใช่นะครับถ้าให้แม็กยกนี่สู้กันได้นะครับฝั่งโน้นนะครับ7-10นะครับ แบงค์นะครับปั่นไปโอ้ยลงเส้นนะครับเป็นแต้มนะเสิร์ฟเอสเลยนะน้องแบงค์เสิร์ฟครั้งแรกนะครับ เป็นผลนะครับ ถ้าเปลี่ยนเกมเสิร์ฟท้ายเกมนี่จะมีผลมากเลยนะครับเพราะว่าไม่เคยรับลูกเสิร์ฟนะครับ น้องท๊อปนะครับลากมาเล่นปาดหน้าเนตไม่เหลือนะครับ เหลือ2แต้มนะฝั่งนี้2แต้มทันฝั่งโน้นเหลือ2แต้มเกมนะครับ ค่ายคำหวานนี่เขาก็ถือว่าสู้ราคาดีนะครับถ้าใครได้เตะนี่ก็ ถ้าโสสีนี่เขามีราคาสู้ให้เลยนะฝั่งโน้นนะครับ สู้หลักหมื่นนะฮะหลายหมื่นเลยนะครับโอ้นะปาดยัดตัวทางด้านน้องเมย์นะครับ แต่ว่าฝั่งนี้เขาไม่สู้ราคานะครับน้องเมย์กับน้องแบงค์นะเพราะว่าเป็นเหลี่ยมไม่ถนัดนะครับขึ้นแท่นไปแล้วนะเม็ดเดียวเกมนะครับดูว่าจะปิดเกมลงไหมนะครับค่ายคำหวานนะเพชรเกษม102นะครับ11-8นะครับ เกมไหมนะน้องท๊อปนะครับปั่นมาหน้าซ้ายนะครับแบงค์เปิดไม่ออกลากทีบยาวๆเกี่ยวได้แต่ว่าลูกนี้ห่างนะครับฝานมาโอ้นะยังฝานมาได้นะครับเมย์ไหลไปอีกครั้งหนึ่งนะครับน้องแบงค์ถีบไปติดเกี่ยว ยกเข้ามาปาด เกมนะนี่นะเขามีพื้นเกมเกี่ยวนะจะให้ผมไปสู้นี่โอ้โหนะหมดสิทธิ์แน่นอนนะครับก็ขอบคุณด้วยนะทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมทางเพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับ121ท่านโอ้โหนะเข้ามารับชมท้ายเกมนะท่านไหนที่เข้ามารับชมนะครับไม่ได้ดูเต็มที่ก็เข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับ พี่แรกมาดิ เวลาผมไลฟ์สดนะครับเปิดการแจ้งเตือนไว้นะครับถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามนะครับทางเพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับ เวลาผมไลฟ์สดหรือว่าผมนำคลิปใหม่ๆไปลงให้ดูจะได้เข้ามารับชมด้วยกันนะครับตัดไลฟ์สดไปก่อนนะสวัสดีนะครับ